สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายสุพาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ วันนี้ยายก็มานอนนะคะกับรถนอนนะคะ ใน ชนบทค่ะชนบทตรงนี้อากาศ ดีนะคะ เมื่อวานนี้อากาศดีดี อากาศดีนะคะ วันนี้ก็แดดยังไม่ออกนะคะ เพราะว่ายายตื่นแต่เช้า ยายก็เลยเดินมา ทำวิดีโอนะคะ ตักนิดนึง เขตนี้ก็ เป็นเขตชนบทนะคะ ทุกท่านค่ะ เขตนี้ก็เป็นเขตชนบทนะคะ เห็นไหมคะ มีแต่ม้า มีแต่ม้านะคะ คนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ก็ มีประมาณสัก30หลังหรือเปล่าเนาะ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ แต่ก็ ใช้ชีวิตแบบว่า เลี้ยงม้านะคะ เลี้ยงม้าเลี้ยงวัว วัวพันธุ์นะคะ เลี้ยงวัวพันธุ์นะคะ ชื่อว่า þykkvibær þykkvibær นะคะ ทุกท่านค่ะ þykkvibær นี่นะคะ ยายก็จะเดินไปนะคะ พาดูมีแต่หญ้านะคะ ไม่มีต้นไม้ค่ะ มีแต่หญ้านะคะ ทุกท่านค่ะ พาดูนะคะ มีแต่พงหญ้าค่ะ ไม่มีต้นไม้ มันก็เป็นชนบทนะคะ นี่คือธรรมชาติที่แท้จริงนะคะ แต่ว่า ประเทศนี้ไม่มีงูนะ ยายเดินยายก็ไม่กลัวนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปนะคะ ทุกท่านค่ะ พา เพื่อนเพื่อนชม ทางก็มีเดินแต่ยายบุกป่า <laughs> พาเข้าโพรงหญ้าแล้ววันนี้ คิดถึงบรรยากาศโพรงหญ้า สมัยก่อนบ้านเราหญ้าแฝดเนาะ อันนี้ก็หมู่บ้านเขานะคะ ยายก็จะโชว์อ้อมๆนะคะ ให้ดูรอบหมู่บ้านเขานะคะ ว่ามันเป็นหมู่บ้านชนบทเนาะ เป็นหมู่บ้านชนบท แต่เขามีที่ไอ้นี่ให้ กางเต็นท์ให้ อันนี้ก็บ้านเขานะคะ เขาเอาหญ้าปกคลุมข้างบนนะคะ ทุกท่านค่ะ เพื่อจะไม่ให้มัน หนาว ให้มันหนาว อันนี้ก็ม้านะคะ ยายก็พามาดูแต่ม้าวันนี้ ก็จะไม่มีอะไรมากกว่าม้า แล้วก็ เขตนี้เขาก็จะปลูกไอ้นั่นนะคะ เขตนี้เขาจะปลูก มันฝรั่งนะคะ มันฝรั่ง เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆเนาะ จะดู ภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ทุกท่านคะ พาดูชนบทนะคะ นี่คือชนบทที่แท้จริง ต้นไม้อยู่แค่รอบบ้านเขาเขาปลูกนิดนึง ที่มองเห็นไกลๆทางนู้นนะคะ เราก็จะไปดูนี่นะคะ นี่คือ สวนมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งเขาก็ปลูกร่องๆเหมือนประเทศไทยเราก็จะปลูก อะไรนะ มันฝรั่งบ่ อันนี้เป็นมันนะคะ มันที่ฝรั่งเขากินนะคะ มันฝรั่ง ที่เขากินค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ยาวเหยียดเลยนะคะ ยายก็ไม่ได้ไปถ่ายทุกไร่นะคะ ก็พามาชมแค่ไร่นี้นะคะ พามาชมแค่ไร่นี้ แล้วก็จะเดินออกกำลังกายไปด้วย เห็นไหมคะ ไร่มันนะคะ มันฝรั่ง มันฝรั่งที่เราเอามาต้ม ให้ฝรั่งกินนั่นแหละ เดี๋ยวเขาก็ถึงเวลาเขาก็ถอน ถึงเวลาเขาก็ถอน ปลูกเยอะ แต่เราก็ไม่ไปก้าวก่ายเขาเนาะ เรามาตรงนี้ก็ถ่ายให้ดูเพราะ ตรงนี้เนาะ นะคะ ทุกท่านค่ะ ถ่ายให้ดูตรงนี้ พอได้ ชมวิดีโอตั้งนิดนึงนะคะนะ ยายซูมให้ดูไกลๆเลย หมู่บ้านเขาอะ <laughs> หมู่บ้านเล็กกระติดหนึ่ง ยายเคยพาดูแต่ ภูเขาเนาะ ภูเขาทะเล ภูเขาทะเล วันนี้ก็พามาดูชนบทสักนิดหนึ่งนะคะ ทุกท่านค่ะ พามาดูชนบทสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าใคร อยู่ตามชนบทก็นี่ก็เหมือนกันเลยค่ะ ชนบทไม่ว่าจะประเทศไหนก็มีเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ไปจะอยู่ในเมืองตลอด ชีวิตใครก็ชีวิตมันแหละ <laughs> ก็มีการทำมาหากินแบบ ชนบทนะคะ เห็นไหมคะทุกท่านคะ แต่ว่า คนที่อยู่นอกเมืองนะเขาก็จะมีตังค์นะ เพราะเขาเลี้ยงม้า เลี้ยงวัว เลี้ยงแพะวัวเขาก็จะมีวัว พันนมนะคะ วัวพันนม ยายก็พามาดูประมาณนี้เลยนะคะ ทุกท่านคะ พอได้ ลงคลิปสักนิดนึง ตื่นมาก็เดินออกกำลังกายเข้าป่าเลยยายก็ได้ ยายก็ได้ แต่เขาบอกว่าเวลาเห็ดออกน่ะ แถวนี้เห็ดมันจะเยอะนะ ไม่มีต้นไม้แต่เห็ดมันเยอะ จะเป็นเห็ดนางฟ้า พอขึ้นในตรงที่ไอ้นั่นนะฮะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ